ตอนนี้ผมอยู่ที่ในโครงการ 3 ครับ หมู่บ้านศิรัญญานะครับ ตอนนี้ สภาพน้ำค่อนข้างที่จะเน่าเหม็นแล้วฮะ ตอนนี้กำลังจะรับคนออกไปข้างนอกนะครับ
จับ ยังไงนะลุกไม่ได้แล้ว เอ้ยยังไงวะเอ้ย สบายมาก
ทางไหนทางไหน
ก็อย่าลืมนะคะท่านพี่น้องประชาชนท่านใดที่ยังไม่ได้เดินทางไปรับถุงยังชีพ ให้ท่านเดินทางไปรับได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลถนนใหญ่ชั่วคราว ภายในวัดถนนแคนะคะอาคารเทศบาลวัดถนนแคนะคะเราแจกจ่ายถุงยังชีพ ให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ที่นั่นนะคะ ในส่วนของสิรัญญาโครงการ 34 นะคะหากท่านใดที่ยังไม่ได้รับหากครัวเรือนใด ที่ยังไม่ได้รับถุงยังชีพนะคะให้เดินทางไปติดต่อรับได้ที่นั่นวัดถนนแคนะคะ และในส่วนของเอกสาร ถ้าหากว่าทะเบียนบ้านของท่านได้สูญหายไปกับน้ำ ให้ท่านเดินทางไปแจ้งทำฟรี ที่สำนักงานทะเบียนราษฎร์อำเภอเมืองลพบุรีนะคะไปในช่องของเทศบาลตำบลถนนใหญ่นะคะ เราทำให้ท่านฟรีนะคะไปแจ้งชื่อ ท่านใดจะเดินทางไปกับเรือด้วยคะซอยนี้ซอย 7
ใช่ป่ะพี่เนต ซอยนี้ป่ะ พี่เนต
ก็ขอ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนที่ยังอยู่อาศัยในบ้านนะคะ ถ้าหากประสบปัญหาในเรื่องของการเข้าห้องน้ำ
หลังไหนเนี่ย
หรือส้วมนะคะ
หลังไหนบอกผมก่อน
โอ้โหเข้าไม่ได้เลยมันติดเลย
หลังไหนหลังไหน
หลังนี้
ที่จะเดินทางไปกับเรือนะคะไม่ทราบว่า
พอจะพักอีกแล้ว
พร้อมหรือยังคะ
นั่นแหละถนนแคค่ะ
ไปแค่นะ
ค่ะ
ไปผู้พันอ่ะ ทีเดียวเอามาเข้าดูเลยทีเดียว
เดียวกันเลย
ลบเลยก็ได้
แรกรถพังเลยเนี่ยมันมีรถอยู่ใต้อ่ะ
ที่ที่ผมเดินทางโดยเรืออยู่ขณะนี้นะฮะ อยู่ตรงกลางทุ่งนาของบ้านถนนแคนะฮะซึ่งความลึกน่าจะลึกที่สุดนะฮะคือ 6 เมตร กำลังมุ่งหน้าไปที่เทศบาลตำบลถนนใหญ่นะฮะ
ก็จะเห็นนะคะว่า เราจะจอดทางเรือนะ เราก็พาคน พาเรือมาตาม แจกที่วัดถนนใหญ่อ่ะ ก็แจกที่ถนนใหญ่
ก็การสัญจร หลักๆของตำบลนะฮะก็คือเรือ ลึกมากฮะน้ำตอนนี้น้ำเริ่มส่งกลิ่นเหม็น เน่าแล้วนะฮะท่วมตั้งแต่วันที่19นะฮะ จนถึงตอนนี้ก็เข้าวันที่11แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะพลุกพล่านนิดนึงนะฮะคนก็ในศรีรัญญาก็จะเข้าไปดูบ้านตัวเองที่ในศรีรัญญานะครับ อันนี้คือท่าน้ำนะฮะ จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะสูงนะของตำบลถนนใหญ่
จอดส่งเขาตรงนี้ไหมพี่เนหรือไง
แต่คราวนี้โดนน้ำหมดเลย
จอดส่งเขาท่าเรือตรงนี้ก่อนไหม
อันนี้คือเทศบาล
อ๋อเออหนูรถอยู่ท่าเรือนี้พี่เน อ๋อเมื่อกี้ที่พูดในวัดเหรอเออรถ